สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับจิ้งเหลนด้วงปักธงชัยกันเลยค่ะ อย่า อย่าเพิ่งกลัวน้อง เพียงได้ยินชื่อว่าจิ้งเหลน ลองเปิดใจมาชมคลิปจิ้งเหลนด้วงปักธงชัยกันเลยค่ะ จิ้งเหลนเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งอยู่ในกลุ่มสัตว์เลือดเย็น ในประเทศไทยมีตั้ง หกสิบแปด ชนิด จิ้งเหลนอยู่ในอันดับกิ้งก่าและงู พวกมันจึงมีลักษณะรูปร่างทั่วไปคล้ายกัน จิ้งเหลนที่เราพบเห็นทั่วไปจะมีสี่ขาชัดเจน เช่น จิ้งเหลนบ้าน แต่จริงๆแล้วมีจิ้งเหลนที่แปลกประหลาดด้วยนะคะ คือจิ้งเหลนที่ขาลดรูปลงเหลือขาหน้าเล็กๆ เพียงสองขาเท่านั้น คือจิ้งเหลนสองขาอาจารย์จารุจิน เป็นสัตว์สกุลใหม่ของโลก ซึ่งตั้งชื่อโดยคนไทย และตั้งเป็นเกียรติแก่ดรจารุจิน นภีตพัฒน์ อดีตนักวิจัยขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และอีกกลุ่มหนึ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่า ก็คือจิ้งเหลนที่ขาลดรูป จนไม่มีขาเลย จึงทำให้มีรูปร่างคล้ายงู เราเรียกจิ้งเหลนในกลุ่มนี้ว่า จิ้งเหลนด้วง ในประเทศไทยมี ห้า ชนิด โดย สี่ ชนิดเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของไทย รวมทั้งจิ้งเหลนด้วงปักธงชัย ที่พี่อีทจะมาแนะนำให้รู้จักด้วยค่ะ จิ้งเหลนด้วงปักธงชัย แรกเริ่มมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า
Dervechium meriamae.
ถูกค้นพบและตั้งชื่อโดย
Doctor William Ronald Heyer.
นักวิทยาศาสตร์จากภาควิชาชีววิทยา มหาวิทยาลัย
Pacific Lutheran University.
โดยชื่อชนิดที่ลงท้ายว่า
Meriamae.
มาจากการตั้งชื่อให้เป็นเกียรติแก่
Miriam Heyer.
ซึ่งเป็นภรรยาของเขานั่นเอง ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด ได้มีการย้ายสกุลเป็น
Brachymeles.
ปัจจุบันชื่อวิทยาศาสตร์ของจิ้งเหลนด้วงปักธงชัยคือ
Brachymeles meriamae.
ส่วนตัวอย่างต้นแบบแรกจับได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยคุณสุขุมพงศพิพัฒน์ อดีตพนักงานสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์แห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นชื่อเดิมของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งเก็บตัวอย่างได้ครั้งแรกที่สถานีวิจัยและฝึกนิสิตคณะวนศาสตร์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งห่างจากที่ตั้งของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชเพียง หนึ่งจุดสี่ห้า กิโลเมตรเท่านั้น ต่อมามีรายงานการพบจิ้งเหลนด้วงปักธงชัยเพิ่มเติมในสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาภูหลวง จังหวัดนครราชสีมา ที่มีพื้นที่ติดต่อกัน นอกจากนี้ยังมีรายงานการค้นพบที่อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา แต่เป็นรายงานที่ไม่มีเอกสารตีพิมพ์ จิ้งเหลนด้วงปักธงชัยเป็นตัวแบบนี้นะคะ ลำตัวของตัวเต็มวัยสีน้ำตาลเหลือง บนหัวสีน้ำตาลคล้ำ และบนหลังตลอดลำตัวจนถึงหาง มีลายขีดสีน้ำตาลคล้ำ และมีลายขีดใต้ท้องสีเหลืองอ่อน รอบรูก้นสีขาวเห็นเด่นชัด บางคนอาจคิดในใจว่าจิ้งเหลนเหมือนไส้เดือนจัง บอกเลยว่าต่างกันมาก เพราะไส้เดือนไม่มีเกล็ด แต่จิ้งเหลนด้วงปักธงชัย ผิวหนังลำตัวจะมีเกล็ดปกคลุม เกล็ดเรียบเป็นมัน เกล็ดบนหัวใหญ่ โดยเฉพาะเกล็ดส่วนปลายหัว ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก เพราะปกติแล้วจิ้งเหลนด้วงปักธงชัย จะอาศัยอยู่ใต้ดินเป็นส่วนใหญ่ โดยในฤดูแล้งจะฝังตัวอยู่ลึกใต้ผิวดินถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ส่วนในฤดูฝนจะขึ้นมาอยู่ลึกใต้ผิวดิน หนึ่งถึงสิบ เซนติเมตร และเวลาที่ถูกรบกวนจะรีบมุดลงใต้ดินอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้เอง พวกมันจึงมีขนาดเกล็ดปลายหัวขนาดใหญ่ และเกล็ดแข็งแรงกว่าเกล็ดส่วนอื่น บางคนน่ะก็เคยบอกว่ามันคืองู บอกเลย ไม่ใช่ค่ะ ลักษณะที่แตกต่างสำคัญคือ จิ้งเหลนสามารถกระพริบตาได้ แต่งูกระพริบตาไม่ได้ และมีลิ้นแฉกเดียว ในขณะที่งูมีลิ้นสองแฉก เป็นไงบ้างคะ หลงรักจิ้งเหลนขึ้นมาบ้างไหมคะ จิ้งเหลนด้วงปักธงชัย นี่คือความมหัศจรรย์อีกแบบหนึ่งของธรรมชาติ ที่มีการวิวัฒนาการตัวเอง จนขารดรูปหายไป เพื่อที่จะอาศัยอยู่ใต้ดินได้ อีกทั้งสถานภาพอนุรักษ์ของจิ้งเหลนด้วงปักธงชัย ยังถูกจัดอยู่ในสัตว์ที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ตามบัญชี
Thailand Red Data.
และเป็นกังวลน้อยที่สุดในบัญชีของ ไอ ยู ซี เอ็น เนื่องจากไม่มีข้อมูลด้านประชากร นับตั้งแต่ค้นพบครั้งแรกกว่า ห้าสิบ ปี เรายังมีข้อมูลที่จะนำมาใช้การอนุรักษ์ เช่น นิเวศวิทยา ชีววิทยา พฤติกรรม ของจิ้งเหลนด้วงปักธงชัยน้อยมาก จึงอยากขอเรียนเชิญนักวิจัยที่สนใจเกี่ยวกับจิ้งเหลน มาทำวิจัยเรื่องจิ้งเหลนด้วงปักธงชัยกันเยอะๆนะคะ ทางสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เฮ้
อย่าลืมกดติดตาม
กดถูกใจ
กด subscribe ให้ใครดีล่ะ ให้กับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช